คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ 8 คำทำเคลิ้ม เป็นรัก เป็นหลงคาถาสั้นๆ จีบหนุ่มจีบสาว สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีคาถาจีบหนุ่มจีบสาว ฉบับสั้นๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็มีด้วยกัน2บทคาถาล้วนแล้วแต่ให้คุณทาง เมตตามหานิยม ซึ่งก็เหมาะกับคนโสดที่ยังไม่มีคู่นะเอาไว้ท่องบริกรรมก่อนออกไปพบเจอคนที่เราหมายตา คนที่เราแอบชอบเขานะหวังจะให้เขามีใจตอบรับกลับมาหาเรา จะเสกแป้งก็ได้เสกน้ำหอมก็ดี หรือจะเสกปากเปล่าก็ได้ทั้งนั้นนะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา ตลอดจนคุณครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ จากนั้นก็ให้ท่อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมจารุนิธิสวาหุม คาถานี้ให้เสก3จบหรือ7จบก่อนออกไปพบเจอคนรักนะเชื่อว่าคาถานี้จะดลใจให้อีกฝ่ายรู้สึกดีๆกับถ้อยคำของเรานะคำพูดของเราก็จะไปดลใจเขาไป สร้างความรู้สึกดีๆเราอาจจะพูดไปนานแล้วแต่ถ้อยคำของเราอาจจะตรึงในใจเขานะเราเชื่อว่าคาถานี้ให้ผลแบบนั้นนะ และเขาก็จะบังเกิดความรักต่อกันเป็นความรักที่ต้องเอาใจใส่จากขั้นตอน ถีบระดับตัวเองไปถึงขั้นไหนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคาถานั้นชวนให้เกิดเสน่ห์แก่ตัวเรานะครับ ตลอดจนผู้คนรอบข้างที่ เห็นเรารู้จักเรานะหากจะถามว่าท่องวันละกี่ครั้งและต้องท่องกี่วันถึงจะเห็นผล คือว่าคาถาเสน่ห์เมตตาโดยมากเขาจะเสกแค่ วันละครั้งนะครับ เสกแป้งผัดหน้าเขาก็เสกแค่วันละครั้งแต่เสกทุกวันก่อนออกจากบ้านนะเพื่อให้คนรอบข้างเกิดความเอ็นดู และคนที่เราหมายตาเอาไว้นั้นบังเกิดความพึงพอใจในตัวของผู้ใช้คาถา ขอบอกว่าทำบ่อยก็ได้คะแนนเยอะทำซ้ำ คะแนนก็จะมากขึ้น และคนขยันมักได้เปรียบนะสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับศรัทธาอธิษฐานอันแรงกล้าของเรานะครับ คาถาต่อไปจะเรียกว่าเป็นคาถาประสบเนตรก็ว่าได้ เพราะเชื่อว่า ท่องแล้วจะบังเกิดความรักต่อกัน หลังจากที่หาจังหวะสบตากันบ่อยๆนะคาถามีอยู่ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมุขพันธุสวาหุม คาถานี้ท่อง3จบ หรือ7จบก็ได้ หวังผลเมื่อยามได้สบตากับคนที่เราเล็งเอาไว้นะ สองบทคาถานี้ตำราไม่ได้ระบุถึงการยกครูเอาไว้ แต่การจะนำไปใช้ก็ควรรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณครูบาอาจารย์เจ้าของวิชากันด้วยนะครับ และก็มีคำถามกันมาเยอะมากว่าให้นึกถึงคุณครูบาอาจารย์ยังไงนึกถึงแบบไหนในเมื่อไม่รู้จักชื่อเจ้าของวิชาตัวจริง นั่นเป็นคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเป็นคำถามของคนรุ่นใหม่เนาะนะผู้เราขออธิบายอย่างนี้นะครับ ขอให้เรารำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรารู้จักและเคารพบูชาก็ขอให้อธิษฐานจิตในใจหรืออยากจะท่องออกมาดังๆแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดู คุณครูบาอาจารย์ผู้ประดิษฐานในสากลโลกโปรดจงมาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้บังเกิดแรงครูอุ้มชูข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ จากนั้นก็ขอให้ตั้งนะโม3จบแล้วว่าบทคาถาต่อได้เลย สิ่งที่นำเสนอไปก็มีความหมายว่าให้รำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับ กล่าวกันแบบรวมๆนะเพราะเจ้าของวิชาตัวจริงนั้นชื่อเสียงอะไรกันบ้าง ตำราก็ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ และการจะนำไปใช้ก็ขอให้ใช้ในทิศทางที่ถูกที่ควร หากท่านใดไม่เชื่อก็ขอให้เลื่อนผ่านไปจะขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ถือว่าท่านเป็นผู้รู้กาลเทศะมีการศึกษาและมารยาทวิถีของผู้เจริญอย่างแท้จริงสิ่งนี้คือความเชื่อใครทำได้ก็จะเป็นสิ่งดีๆใครทำไม่ได้ก็ต้องไปดูว่าตัวเองนั้นผิดพลาดข้อไหน เท่าที่เคยแนะนำการใช้งาน ผู้เล่าเชื่อว่าคนที่ตั้งใจจริงคนที่ทำถูกหลัก มักจะสำเร็จเสมอต้องดูด้วยนะเพราะบางคนเจตนาบางคนเพื่อไปหลอกลวงเขาอันนี้ก็ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้แนะนำนะครับและก็ให้จำเอาไว้ว่าทางช่องไม่เคยสนับสนุนให้เพศไหนเอาเปรียบกัน เพียงแต่ว่าคนที่เขาด้อยโอกาสคนที่เขา ไม่มีรูปงามนะเขาก็มีหัวใจที่อยากรักใครสักคนเขาก็อยากให้มีคนรักเหมือนกัน พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองโชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ทองคำก่อนย่ามนอนก็ให้ได้เงินหมื่นย่ามตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ